สวัสดีครับ พบกับ Top Engineering Channel นะครับ คลิปนี้เราจะพามาดูการใช้โปรแกรม ดี ดับเบิลยู จี Fast View นะครับ ก็คือโปรแกรมที่สามารถเปิดไฟล์ แคด ได้ในมือถือและก็ใน i-pad นะครับ โปรแกรมนี้จะสะดวกยังไง โปรแกรมนี้จะสะดวกตอนที่เราจะเปิดดูไฟล์ แคด โดยที่เราไม่มีคอมพิวเตอร์หรือว่าไม่มีโน้ตบุ๊ก และก็เราไปที่หน้างานนะครับ มีความจำเป็นเร่งด่วนที่ต้องเปิดดูไฟล์ แคด หรือว่าคุยงานกับลูกค้าด่วน บางทีเราก็อาจจะอยู่บนรถ อยู่บนเครื่องบินอะไรอย่างนี้นะครับ ที่จะไม่สะดวกในการใช้คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก อันนี้เราสามารถดูได้คร่าวๆเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูตัวอย่างเลยนะครับ ครับ อันนี้คืออีเมลของผมนะครับ ที่เพื่อนๆส่งไฟล์ แคด และก็ไฟล์ พี ดี เอฟ มาให้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาลองเปิดไฟล์ แคด ดูนะครับ ไฟล์ แคด ก็คือไฟล์ที่นามสกุล ดี ดับเบิลยู จี นะครับ เราคลิกไปที่ไฟล์เลยนะครับ ทีนี้ก็กดปุ่มลูกศรขวามือนะครับ แล้วก็แชร์ไปไฟล์ทาง แล้วก็เราก็เลือก ดี ดับเบิลยู Fast View นะครับ เราจะเห็นว่าโปรแกรมนี้สามารถเปิดไฟล์ แคด ที่เป็นไฟล์ใหญ่ๆได้เร็วมากเลยนะครับ แล้วก็เราสามารถซูมเข้าไปดูดีเทลข้างในได้อย่างละเอียดเลย เห็นไหมครับ มีความสะดวกสบายเมื่อเราต้องการใช้งานแบบเร่งด่วน แล้วก็เราไม่สะดวกที่จะเปิดคอมพิวเตอร์ณตอนนั้นนะครับ เราก็สามารถใช้ ดี ดับเบิลยู จี Fast View เปิดแล้วก็คุยงานกับเพื่อนกับลูกค้าได้เลย ครับสำหรับคลิปนี้ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่ชอบช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ